สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะ บ้านใครมีสระว่ายน้ำสระปูนแล้วยังไม่มีระบบเครื่องกรองนะครับผม3วัน4วันน้ำเขียวน้ำเน่าเสียต้องเปลี่ยนน้ำตลอดเลยนะครับผมแนะนำเลยเครื่องกรองระบบเกลือของ INTEX เปลี่ยนน้ำเขียวเป็นน้ำใสง่ายๆ แล้วก็นะครับผมติดตั้งง่ายมากๆ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาชมการติดตั้งเครื่องกรองรุ่นนี้กันนะครับไปชมกันเลย สำหรับท่านไหนที่สนใจสระน้ำ INTEX สระสำเร็จรูประบบเกลือสามารถมาเยี่ยมชมที่โชว์รูมของเราได้นะ อยู่แถวลาดกระบังกรุงเทพนี่เองนะครับ เราก็มีบริการส่งและติดตั้งให้ฟรีทั่วประเทศ ติดตั้งมาแล้วกว่า 1,000 บ้าน แล้วก็มีคลิปรีวิวสระน้ำจากบ้านลูกค้าเนี่ยมากกว่า 1,000 คลิปนะ แล้วก็มีผู้ติดตามรวมกันทั้งหมดนะครับผม 400,000 คนเลย สามารถแอดไลน์สอบถาม @familypoolday เข้ามาได้เลยนะครับ นี่คือบ้านลูกค้าของเรานะครับ อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมเขาทำบ่อปูนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่มีระบบเครื่องกรองนะครับผม 3 วัน 4 วัน น้ำก็เริ่มเขียวแล้ว แล้วอยากได้เครื่องกรองนะระบบกรองเกลือของ INTEX นะครับผมมาต่อใช้งานกับสระรุ่นนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับผมของ INTEX เนี่ยก็ใช้สำหรับสระไม่เกิน 54 คิวสระของลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ7คูณ3เมตรนะครับผมก็ประมาณ 20 กว่าคิวนะเวลา ติดตั้งเครื่องกรองนะผมก็แนะนำให้ใช้เครื่องกรองรุ่นที่มันใหญ่กว่าตัวสระสักนิดหนึ่งนะครับผมจะได้กรองทันแล้วก็ใช้งานได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับผมนี่ฮะซึ่งรุ่นนี้นะครับผมของ INTEX เนี่ยเป็นเครื่องกรองระบบเกลือทราย 2 in 1 ในเครื่องเดียวเลย แล้วข้อดีจุดเด่นของเขาก็คือนะครับผมประกอบง่ายติดตั้งง่ายนะฮะแล้ว control ที่ตัวปั๊มได้เลย ไม่ต้องต่อกล่อง control แยกนะฮะนี่ฮะช่างของเราก็ประกอบจริงๆ ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตัวเครื่องนะครับผมเขาก็จะมาเป็นชิ้นส่วนแบบนี้นะฮะ โดยการประกอบเนี่ยไม่ใช้ตัวอุปกรณ์เลยนะ ไม่ใช้ screwdriver นะครับเลยนะ มีแค่จุดเดียวเท่านั้นนั่นก็คือตัวที่ต่อหัว six way นะครับตอนนี้ช่างก็กำลังเททรายกรองอยู่นะครับผมก็จะใช้ทรายกรองแก้วนะ เป็นทรายกรองแบบอย่างดีเลยนะครับผมที่ให้กับลูกค้านะฮะนี่ครับประกอบเสร็จแล้วใส่ทรายเสร็จปุ๊บก็ ประกอบตัวหัว six way นะอันนี้เป็นวาล์วนะครับที่จะมี 6 โหมดด้วยกันเนี่ยฮะใช้ screwdriver แค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับ นอกนั้นเนี่ยใช้มือในการประกอบหมดเลยนะครับ นี่ครับเสร็จละเรียบร้อยนะประกอบหัว six way ต่อไปก็จะประกอบท่อนะอันนี้เป็นท่อที่ต่อระหว่างนะถังกรองทรายนะครับมาที่ตัวปั๊มนะครับผมแล้วก็จากถังกรองทรายนะครับก็มาที่ตัวแท่งแปลงเกลืออีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อที่แถมมาให้ในเซตอยู่แล้วนะครับนี่ฮะใช้มือหมุนได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นจุดที่นะครับผมเดินท่อนะครับหรือว่าแบบจะต่อท่อ PVC นะแนะนำให้ใช้เทปพันเกลียวครับหมุนก่อน ซึ่งจะมี 2 จุดด้วยกันนะครับ ตรงจุดตะกร้าหน้าปั๊มกับตัวแท่งแปลงเกลือนะตัวกล่องแท่งแปลงเกลือนะครับ นี่ฮะ ส่วนอุปกรณ์นะครับผมที่ต่อกับตัวเครื่องกรองก็ใช้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานท่อ PVC ขนาด 2 นิ้วได้เลยนะครับ อันนี้หาซื้อตามร้านประปาทั่วไปได้เลยนะครับ นี่ฮะของเราก็จะมีรับประกันในส่วนของตัวเครื่องกรองด้วย 1 ปีนะครับ นะฮะซึ่งถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถนะครับไลน์วิดีโอคอลมาสอบถามช่างก่อนได้ ถ้าซ่อมไม่ได้จริงๆก็ส่งมาให้ซ่อมที่เราที่ร้านนะครับนี่ การต่ออุปกรณ์พวกนี้นะครับผมเป็นอุปกรณ์สำหรับสระปูนนะครับ ซึ่งสามารถต่อได้กับเครื่องกรองของเราได้เลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น วาล์วนะเป็นวาล์วที่ไว้สำหรับเปิดปิดนะฮะไว้สำหรับนะครับผม เปิดปิดน้ำนะระหว่างนะครับผมที่จะเข้ามาตัว ตะกร้าหน้าปั๊มนะฮะ นี่ครับ แล้วก็นะฮะอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นฝั่งที่น้ำพ่นเข้าสระนะฮะตัวนี้ก็สามารถเดินท่อตรงได้เลยไม่ต้องมีวาล์วก็ได้นะครับ นี่เครื่องกรองของเราก็ใช้งานง่ายมากนะฮะไม่ต้องเดินไฟเลยเพียงแต่ขอให้มีปลั๊กนะครับผมจากตัวบ้านมาเสียบไฟที่ตัวนะเครื่องกรองได้เลย ใช้ไฟนะครับผมไม่เกิน 600 วัตต์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟที่บ้านนะครับผมใช้งานได้เลยนะไม่ต้องเป็นไฟ3เฟสก็ได้นะครับ นี่นะ ก่อนใช้งานนะครับผมก็ให้ทำการนะครับ ไล่อากาศนะโดยการนะครับผมเปิด ฝาแล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะครับตรงนั้นนะฮะแล้วก็นะครับผมก่อนการใช้งานครั้งแรกนะควรจะ backwash นะฮะทรายกรองซะก่อนเพราะว่าทรายกรองที่ใส่ลงไปในเครื่องนะอาจจะมีสิ่งสกปรกนะครับผมยังมีฝุ่นอยู่นะครับมีแบบ ขุ่นๆอยู่ให้ backwash ทิ้งไปก่อนนะจากนั้นก็นะครับมาดูที่สภาพน้ำในสระ นี่ฮะ ถ้าให้เราไปติดตั้งด้วยนะครับก็จะมีค่าบริการนะฮะค่าสวิตช์ช่างค่าเดินทางนิดหน่อยนะครับผมแล้วเราก็จะปรับค่าน้ำให้ด้วยนะอันนี้ช่างก็ปรับค่าน้ำด้วยเพราะว่าน้ำที่ใส่เนี่ยเริ่มจะเขียวละนะครับเริ่มจะเขียวเริ่มจะเป็นตะไคร่ละอันนี้ต้องใส่น้ำยาเพื่อปรับสภาพน้ำนะครับให้ได้ค่ากลางแล้วก็เติมเกลือลงไปด้วยซึ่งเครื่องกรองของเราเนี่ยเป็นระบบเกลือเกลือที่ใช้นะครับก็จะเป็นเกลือสำหรับสระว่ายน้ำเติมลงไปในสระแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะแล้วก็คนให้เกลือละลายให้เข้ากันทั่วทั้งสระนะฮะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็สามารถเปิดเครื่องกรองให้ใช้งานได้แล้วนะครับผม นี่ตัวเครื่องกรองสามารถตั้งเวลาให้ทำงานอัตโนมัติได้นะซึ่งไม่ต้องไปเปิดปิดมันทุกวันนะครับซึ่งช่างของเราเนี่ย ก็จะเทรนการใช้งานการติดตั้งการดูดตะกอนนะครับผมรวมถึงการดูแลรักษาสภาพน้ำและรักษาเครื่องกรองด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมติดตั้งเนี่ยจริงๆเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ นะฮะซึ่งที่นี่นะครับผมลูกค้าของเราก็ได้เดินท่อจากตัวสระมาที่เครื่องกรองเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาต่อเครื่องกรองครับผมต่อท่อเนี่ยมันก็จะสามารถซ่อนเครื่องกรองได้แต่ถ้าบ้านไหนนะครับผมช่างไม่ได้เดินระบบท่อไว้ให้ก็สามารถวางไว้บนขอบสระแล้วเดินท่อลงมาจุ่มที่ตัวสระได้นะครับนี่นะน้ำใสวิ้งเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยครับใครสนใจเครื่องกรองรุ่นนี้นะครับก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาที่ Line @familypoolday นะครับผมหรือว่านะครับผมโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เดี๋ยวลงรายละเอียดไว้ให้ข้างล่างนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยสำหรับใน YouTube นะครับ ไปละ สวัสดีครับ